มาหนังสือกันเลยค่ะเด็กๆ เริ่มจากเห็นภาพไหมลูก ภาพนี้คือภาพอะไรคะ เห็นไหมกอากา ตออาตา ปออูปู เก่งมากลูกโหภาพนี้ง่ายมากเลยเนาะ มาอ่านแบบฝึกหัดด้านล่างกันเลยค่ะ กออะกะ จออะจะ ปออะปะ ออาอา กออากา ตออาตา ปออาปา ตออิติ บออิบิ ออีอี ดออีดี ตออีตี ปออีปี ตออึตึ ออืออือ จออุจุ ดออุดุ บออุบุ ปออุปุ ออูอู จออูจู ดออูดู ตออูตู ปออูปู ดูสังเกตเวลาที่คุณครูพรพาอ่านนะลูกเห็นไหม ถ้าอะออกเสียงนิดเดียว เห็นไหมลูก ติ เห็นไหม ออกเสียงนิดเดียวค่ะ ตึ จุ หนูสังเกตเรื่องสระดีๆนะลูกนะ กะ จะ ปะ ติ บิ จุ ดุ บุ ปุ โอ้โห เป็นไงลูก อ่านแป๊บเดียว หายใจไม่ออกเลย เกิดจากการที่เขานั้นใช้เสียงนิดเดียวลูก เราเรียกว่าสระเสียงสั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นสระเสียงยาวหายใจคล่องมากเลยเห็นไหม อากา ตา ปา ปี อือ อู จู ดู โอ้โห หายใจสบาย ไม่มีปัญหาเลยไปดูกันต่อลูก รูปนี้คือรูปอะไรคะออีอีกอากา อีกา ถ้าไม่มีคำว่าอีนะลูกนะ เห็นไหม กาสองอย่างนี้เหมือนกันนะ เห็นไหม ถ้าเขาบอกว่านักเรียนหยิบกาน้ำให้คุณครูหน่อย แปลว่านักเรียนไปหยิบอีกาไหมลูก ไม่ใช่นะ ต้องไปหยิบกาตัวนี้นะคะ ต้องไปหยิบสิ่งของนะเอามาอ่านด้านล่างลูกแป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว บออิบิ ดออาดา บิดา ตออาตา ดออีดี ตาดี จออะจะ ปออะปะ จะปะ ออีอี กออากา อีกา เริ่มเห็นไหมลูก ถ้าเจอแบบนี้หนูอ่านยังไงลูก อ่านควบกันนะ หนูต้องอ่านสองตัว กรออะกระ บออะบะ กระบะ กออะกะ ปออิปิ กะปิ ปออะปะ ออาอา ปะอา เห็นไหมลูก จออะจะ ปออาปา จะปา ตออาตา ปออูปู ตาปู จออะจะ ดออูดู จะดู ปออูปู ดออุดุ ปูดุ กออะกะ ปออิปิ ดออีดี กะปิดี โอ้ย เก่งมาก ใกล้จะจบแล้ว ออาอา ดออูดู ปออูปู อาดูปู ดออูดู ดออีดี ดออีดี ดูดีดี ตออาตา จออะจะ ตออีตี ตาจะตี ตออาตา กออะกะ ออาอา ตากะอา ตออีตี ตออาตา ปออูปู ตีตาปู จออะจะ ดออูดู ออีอี กออากา จะดูอีกา ตออาตา ออีอี กออากา ดออีดี ตาอีกาดี สามบรรทัดสุดท้ายแล้วลูก เก่งมาก ตออาตา ตออีตี ตออาตา ปออูปู ตาตีตาปู ออาอา จออะจะ ดออูดู ออีอี กออากา อาจะดูอีกา ตออาตา กออะกะ บออิบิ ดออาดา ตากะบิดา บออิบิ ดออาดา กออะกะ ออาอา บิดากะอา ตออาตา ปออะปะ บออิบิ ดออาดา กออะกะ ออาอา ตาปะบิดากะอา บออิบิ ดออาดา จออะจะ ตออีตี ตออาตา ปออูปู บิดา จะตี ตาปู คราวนี้มาดูรูปภาพกันอีกครั้งหนึ่งนะลูกนะ ทบทวนรูปภาพทุกรูปเลย เริ่มจากรูปแรกลูก กออากา ตออาตา ตาเรานี่เองนะ ปออูปู รู้จักปูไหมลูก ปูมันหนีบเราได้ไหม เออ มันหนีบเราได้นะ ระวังด้วยเวลาที่จะจับนะลูก ต่อไป ออีอี กออากา อีกา อีกามันร้องยังไงลูก กากากา กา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  เออ มันร้องอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ไปกันต่อค่ะ ตออาตา ปออูปู ตาปู เอาไว้ใช้ทำอะไรลูก ตัวนี้เนี่ย ตามจริงนะคะ เราจะต้องใช้เป็นคำว่า ตออะตะ ปออูปู ตะปูนะลูกนะ ใช้เป็นเสียงสั้นนะลูก อ้าว ไปกันต่อจ้า แต่หน้าแบบนี้ก็ได้นะ ให้เราเข้าใจว่าอะไรคือตรงนี้นะ ตาปูคืออะไรลูก ตาปูคือตรงนี้ลูก นี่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  เห็นไหม ตาปูมีอยู่สองตา เห็นไหมคะ เออ เอาเก่งมากค่ะ ตรงนี้อ่านมาได้สามหน้าแล้ว เย้